พี่น้องไปสิพาเว้งไอ้วิธีไอ้สุมถ่านครับ นี่ครับ ที่สุมถ่านเอาถ่านเนี่ยครับที่ว่าเขาไปย่างไปต้มไปทอดด้วยเนี่ยครับ นี่ครับ มันนี่เป็นตอไม้ตอพันศาสตร์นะครับนี่ แข็งบักคักครับนี่ติดถ่านดีครับนี่ อันนี้พอกำลัง ขุดดิน ถมมันไว้ครับ ถมไว้เพื่อว่าใส่มันเป็นถ่านครับผม แล้วพอถ้ามัน เบิดไฟเขาจังมาขุดขึ้นอีกทีนึงครับมันก็จะเป็นถ่านอยู่ข้างในครับนี่ เอาขุดดินถมมันเลยนะครับนี่ก็ไฟไว้แล้วครับนี่ ว่าถมไว้จังมือมันจะเป็นถ่านเนี่ย
ถมไว้มัน เบิดควันอยู่แล้ว
มันว่าถมไว้จะว่ามันเบิดควนบ่นะครับ มันยังจะเป็นถ่าน มันเป็นถ่านดีครับ ไม้ตัวนี้ไม้มันสาดไม้มันแก่นนี่ครับอันที่ว่าเป็นแล้วก็มีครับ นี่ครับผม อันที่ว่าไปใส่งานได้แล้วครับนี่ นี่กำลังขุดดินใส่ครับขุดดินถมไว้เลยนะครับถมไว้มันมีไอ้แสงออกมาว่ามีหูเลยครับจงไว้หูหน่อยๆไว้แต่ควนมันออกครับ ไฟข้างในยังบ่ดับครับผม นี่ครับวิธี ทำถ่านสุมถ่านแบบบ้านๆนี่แหละครับที่ว่าเขาเอิ้นสุมถ่านแบบบ้านๆนี่ แล้วขุดดินถมเลยครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ถมแล้วนะครับนี่ ถมแบบนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นผู้เฒ่าครับ มันเฮ็ดมาตั้งแต่ปู่ตาปู่เพิ่นแหละครับ แบบนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกทีหนึงนะครับเด้อเดี๋ยวตอนเป็นถ่านเดี๋ยวจะมาให้มาเบิ่งตอนมาเก็บถ่านได้ครับผม สวัสดีครับ